ที่รักของฉันกินมากอย่างเพลิดเพลิน ที่รักของฉันกินมากอย่างเพลิดเพลินและฉันก็แอบขโมย อ่ะ อ้ยหนักจริงๆเลย โอ้ย ฮะ ใครน่ะ นั่นใครใคร ฉันถามว่านั่นใคร อ๋อ เฮ้ย ฮะ ใครน่ะ เฮ้ย นั่นใคร ฮะเฮ้ย นี่เฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยสาลีนี่ มันบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยแกะไม่ออก ใครเหรอใคร เอ้ย นั่นใครปล่อยนะ ปล่อย
เรารู้ว่าไม่มีอะไรชั่วร้ายเท่ากับความโลภ แต่มาถึงจุดหนึ่งในชีวิตของคนเราก็ต้องตกเป็นเหยื่อของมัน บางครั้งความโลภก็นำเราเข้าไปสู่การทำลายชีวิตของคนบางคน โดยการใช้วิธีที่โหดร้ายเอาชีวิตกันจนถึงตาย แม่บ้านคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในมุมไบก็มีประสบการณ์ถึงตายเช่นเดียวกันเธอชื่อซันย่าที่มีความหลงไหลและโลภในเรื่องของสารี นี่คือความผิดพลาดร้ายแรงสำหรับเธอ
อ๋อคุณนั่นเอง
สวัสดีครับ นี่ครับคุณนาย อ๋อเอ็นี่สาลีของคุณหรือเปล่าครับ
ฮะ เออ ใช่ สารีของฉันเอง
อ๋อ นี่ครับคุณนาย เอาละครับคุณนายได้เสื้อผ้าครบแล้วนะครับผมลาละครับ
อ้าวลูกสะใภ้ มานี่สิ
ค่ะแม่
ซื้อสารีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไหนดูสิ
ค่ะ
สวยจังเลย เป็นสารีที่สวยจริงๆ
หนูซื้อมา เมื่อ2-3 วันก่อนค่ะ
โอ้โหคุณคะ สารีผืนนี้สวยจริงๆเลยค่ะ
เธอมัวทำอะไรอยู่เนี่ย เลิกจ้องสักทีได้ไหมเธอมีงานต้องทำอีกเยอะนะ เอาเสื้อผ้าพวกนี้ไปไว้ในห้องโรฮัน แม่คะ หนูเอาไปเก็บในห้องนะคะ
ได้สิ ฮะ
เย้การบ้านเสร็จแล้ว
หืม
เป็นอะไรสัญญาทำไมคุณถึงหมดสติได้ล่ะ
สำราญ คือประตูตู้เสื้อผ้า มันเปิดเอง ตั้งหลายครั้ง
ฮะ
ฉันพยายามปิดแล้วแต่มันก็เปิดอีก ฉันรู้สึกเหมือนมีคนผลักมันออกมา แล้วฉัน
จะเป็นไปได้ยังไง ในห้องไม่มีใครนอกจากคุณนะ ท่าทางคุณจะเหนื่อยพักสักหน่อยเถอะ
ไม่สำราญ เชื่อฉันสิ มันแปลกมากเลยนะ
แม่ว่าเธอก็แค่คิดไปเองพักสักหน่อยจะรู้สึกดีขึ้นเองนะ
ไม่ ไฟไหม้ เป็นฝันร้ายจริงๆ สำราญ สำราญ สำราญตื่นสิสำราญตื่นสิลุกขึ้นลุกขึ้น
อ๋อ มีอะไรอ่ะ
ฉันได้ยินเสียงมัน
เสียงอะไรกันน่ะ
คือ มันดังมาจากข้างในตู้
ไอ้สัญญา
มันมีเสียงคนเคาะออกมาจากด้านใน
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยนะคุณคิดไปเองทั้งนั้นน่ะ
แต่ฉันได้ยินชัดเจนด้วย
สัญญานอนต่อเถอะคุณคงจะเหนื่อยมากนอนเถอะนะนอนเถอะผมขอร้อง
ไม่สำราญ สำราญ ได้โปรดเชื่อฉันเถอะบอกแล้วฉันได้ยินเสียงฉันยังได้ยินอยู่เลย มีคนกำลังเคาะ
อืม
สำราญ ระวังนะ
อืม ไม่เห็นมีใคร ผมบอกคุณแล้วไงคุณคิดไปเองทั้งนั้นน่ะ เห็นไหมเล่า นอนเถอะ นะ นอนสินะพักผ่อนดีกว่า นะนี่นอนเถอะ
โรฮัน ไม่เอานะลูกแม่บอกแล้วอย่าเคี้ยวเสียงดังน่ะ มันเสียมารยาท ค่อยๆเคี้ยวสิ แล้วทำไม ลูกยังใช้มือกินไข่เจียวอีก ทำไมไม่ใช้ส้อมล่ะ ใช้มีดกับส้อมสิลูก มือซ้ายถือส้อมมือขวาถือมีด
คุณสอนลูกต่อไปนะ ผมจะไปทำงานผมสายแล้วโอเคลูกบาย
บาย
เร็วเข้าโรฮันทานให้เสร็จนะเร็วเข้า
ผมอิ่มแล้ว
ไม่ได้ต้องกินอีก
หืม
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เธอเป็นอะไรไปนะฮะ ครอบครัวฉันเคยเป็นครอบครัวที่มีความสุขมาก แต่ว่าฉันไม่มีทางลืมวันนั้นได้เลย เมื่อเหตุการณ์ที่น่ากลัว ได้เริ่มต้นขึ้นจากครอบครัวที่มีแต่ความสุข กลับมีเหตุการณ์ที่แปลกๆเกิดขึ้นทำให้ครอบครัวเราแทบช็อกเมื่อเจอกับมัน เราไม่รู้เหตุผลว่าเบื้องหลังของมันคืออะไรกันแน่ และเราต้องทำยังไง
ฮัลโหลสำราญ
สัญญา ทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม ผมมานิดและภรรยาของเขากำลังจะไปนะคุณจำได้ไหม พวกเขาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจของผมเราต้องต้อนรับพวกเขาให้เหมาะสมนะ
แน่นอนค่ะทุกอย่างเรียบร้อย คุณไม่ต้องห่วงนะรีบกลับบ้านนะคะ
แล้วคุณพร้อมแล้วนะ
อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ
บาย
บาย ใครเนอะ นั่นใคร
เหตุการณ์ที่น่ากลัวมันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นมากทุกวัน ไม่มีใครรู้เหตุผลเบื้องหลังว่าคือสารีต้นเหตุ มันอยู่ต่อหน้าต่อตาของเราแต่กลับไม่รู้เรื่องเลย ตั้งแต่ซานย่านำสารีเข้ามาที่บ้าน เราก็เริ่มพบกับเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัว
สัญญา
อี
สัญญาคุณทำอะไรของคุณเนี่ย ทานดีๆหน่อยสิ สัญญา
โอ้โห คิดว่าตัวเองเป็นสุภาพบุรุษเหรอ กล้าดียังไงมาสอนมารยาทฉัน ฉันชอบกินแบบนี้แหละ ฉันจะกินแบบนี้ ดูสิคุณจะทำยังไง ฉันก็จะกินของฉันแบบนี้
สัญญา วันนี้คุณทำให้ผมผิดหวังในตัวคุณมากเลยนะ คุณทำให้ผมต้องอับอายขายหน้าต่อหน้าหุ้นส่วนและภรรยาของเขา คุณเป็นอะไรของคุณ คุณแต่งหน้าหนาเตอะและทำตัวก้าวร้าวกับผม
ฉันขอโทษสำราญ ฉันไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงฉัน ฉันก็อายตัวเอง ตั้งแต่เช้าแล้ว ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
ไม่เป็นไรสัญญา อย่าทำตัวเองเครียดอีกเลยนะ พักผ่อนเถอะไว้คุยเรื่องนี้กันทีหลัง นอนเถอะนะ นอนสิ ใช่ไม่เป็นไรนอนเถอะ สัญญา สัญญาหายไปไหนนะ สัญญา นั่นใครอะ ใครอะ สัญญา ใครอะ สัญญา เนอะ สัญญาสัญญา
พฤติกรรมของสัญญาเริ่มก้าวร้าวแล้วก็หนักขึ้น พฤติกรรมของเธอ เริ่มสวมเสื้อผ้าถูกๆแล้วก็ แต่งหน้าจนหนาเตอะ เราเป็นห่วงเธอมากเพราะเธอทำตัวไม่เหมือนสัญญาคนเดิมเลย ต่อมาลูกชายฉันเล่าเรื่องแปลกๆให้ฉันฟัง สิ่งที่เกิดขึ้น และมันเป็นยิ่งกว่าฝันร้ายที่สุดของเรา
ว้าว ลูกทำการบ้านเสร็จแล้ว เก่งมาก นี่โรฮัน แม่ทำแซนด์วิชกับพาสต้ามื้อเที่ยงให้ ลูกต้องทานนะ สำราญ ฉันจะไปส่งโรฮันที่โรงเรียนนะ
สัญญา คุณไม่เป็นไรนะ ผมจะพาโรฮันไปส่งที่โรงเรียนเอง ผมไปทำงานสายหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ ฉันสบายดี ฉันไม่ได้เป็นอะไร คุณก็เห็นนี่
นี่คุณจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ค่ะสำราญ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย
ถ้างั้นคุณก็พาโรฮันไปโรงเรียนเถอะนะ
โอเคค่ะ โรฮัน ทานให้เสร็จนะ แม่จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ผมไปเปิดเองครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ขอเงินให้เราสักหน่อยจะได้ไหม ขอให้พระเจ้าอวยพรครอบครัวของคุณ อืม เออ เออ
เดี๋ยวสิครับ อ้าวไปซะละ สัญญา
ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้
สัญญา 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 สัญญา
ลูกสะใภ้ มา